สวัสดีครับรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ทันใจนิวอินไซต์ทีวี ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายกฎหมายสำนักงานกฎหมายสยามระพีครับ รายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนครับเรายังเกาะติดคำสั่ง คำพิพากษาศาลปกครองยะลาลงวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีดำเนินการรื้อถอนกำแพงอิฐบล็อกประตูเหล็กส่วนที่รุกล้ำในทางบกทางคูน้ำและที่สาธารณประโยชน์เพื่อให้ประชาชนใช้ร่วมกัน เมื่อวันที่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ทางเทศบาลตำบลรูสะมิแลได้ออกคำสั่งไปยังผู้ก่อสร้างล้ำไปที่สาธารณประโยชน์ให้ดำเนินการรื้อถอนภายในสิบห้าวัน หนังสือออกวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาถึงณวันนี้ครบสิบห้าวันแล้วนะครับผู้สื่อข่าวเราทั้งสองท่านอยู่ในพื้นที่จะมีรายงานความคืบหน้าเข้ามาสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณครับ
เชิญครับรายงานได้เลยครับ
สวัสดีครับผมนายรุสเลียมารองผอ.ศูนย์อตรผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ทันใจนิวประจำจังหวัดปัตตานีและนายกิมลีสาและผอ.ศูนย์อตร หัวหน้าผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ทันใจนิวประจำจังหวัดปัตตานีขอรายงานความคืบหน้า ตามคำพิพากษาศาลปกครองยะลาวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งและที่สองดำเนินการรื้อถอนกำแพงบล็อกหรือประตูเหล็กที่รุกล้ำทางบกและคูน้ำอันเป็นทางสาธารณประโยชน์ตามอำนาจหน้าที่เพื่อให้ผู้ฟ้องคดีและประชาชนทั่วไปสามารถใช้ประโยชน์จากที่ทางสาธารณประโยชน์ดังกล่าวได้ทั้งนี้ภายในหกสิบวันนับตั้งแต่วันที่คดีถึงที่สุด เมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกทางเทศบาลตำบลรูสมีแล ได้แจ้งความคืบหน้าและได้ประกาศเรื่องบังคับตามคำพิพากษาศาลปกครองยะลากรณีมีการก่อสร้างกำแพงบล็อกและประตูเหล็กรุกล้ำทางบกและคูน้ำอันเป็นสาธารณประโยชน์ให้ผู้ก่อสร้างกำแพงอิฐบล็อกหรือประตูเหล็กส่วนที่รุกล้ำทางบกและคูน้ำอันเป็นทางสาธารณประโยชน์ให้แล้วเสร็จภายในสิบห้าวันนับแต่ ที่วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือ ตามหนังสือดังกล่าวจะครบกำหนดการรื้อถอนณวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันนี้วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกข้าพเจ้าผู้ฟ้องคดีได้ลงไปสำรวจพื้นที่แล้วยังไม่ได้มีการรื้อถอนกำแพงประตูเหล็กแต่อย่างใดตามภาพข่าวที่ส่งมาพร้อมนี้ผมนายรุสเลียมารองผอ.ศูนย์อตร ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ทันใจนิวประจำจังหวัดปัตตานีและนายกิมลีสาและผอ.ศูนย์อตรหัวหน้าผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ทันใจนิวประจำจังหวัดปัตตานีรายงาน
ครับขอดูด้านหลังหน่อยนะครับกำแพงยังยังไม่ถูกรื้อเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมยังไม่ถูกรื้อเลยครับ
ครับเห็นมีสายไฟมีเสาไฟต่างๆเข้าไปในพื้นที่ด้วยถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับผม
เอ่อเสาไฟฟ้าปักไปในที่ดินของพี่น้องประชาชนที่มีโฉนดด้วยถูกไหมครับ
ถูกต้องครับผม
ครับนายกิมหลีสารและได้ประสานงานไปยังการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคน้องจิกแล้วหรือยังครับ
ครับประสานงานเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทางรายการเราจะช่วยประสานงานด้วยนะครับขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับอยู่ในพื้นที่เราจะรายงานให้ทราบอย่างต่อเนื่องต่อไปสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ